ที่เธอร้องไห้ แต่ที่คนในใจจะรู้ว่าเธอยังคงมีฉัน ไม่ต้องเอาไปทิ้งให้มันไกลสายตา ไม่ต้องเอาไปไหน ให้เธอทิ้งไว้อยู่ในใจเธอ แล้วกันรักที่ได้จากฉันทิ้งมันไว้ที่เก่าเอาไว้ที่เดิมเพื่อวันหนึ่งหากเธอต้องไม่เหลือใครเธอยังมีฉันอยู่ให้รู้ว่าเธอนั้นมีฉันอยู่ในใจ
ขายดีอยู่บ่จ้า เชิญชวนให้ติล่ะเชิญชวนให้ติ
อ๋อมาค่ะมาหาดแสนตอบ้านโป่งนะ
หนูหนูใส่แมสกันแหน่เด้อใส่แมสกันแหน่ ไผมาบอกกูว่าเด้อเทศบาลเด้อจ้ะนี่เด้อเดี๋ยวสิว่าบ่รู้จัก
จ้าจ้าจ้า
ใส่ใส่นำแหน่เพราะว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าอย่างงี้ถ้าติดโควิดถ้าติดโควิดเขาจะเขาจะปิดทันทีเด้อคะแนนเฮาเฮาเฮ็ดซอยกันเฮ็ดซอยกัน
เดี๋ยวจ้าไปหาแม่ไปคอย
โอ้เสียงเจ้าคือเลิศแท้
ลูกน้อง ไปไป
ทาตีนก่อน อ่ะยิ้มสวยได้ไหมค่ะ เออ มองนี่คือมืดแท้ล่ะเขาสิเห็นอยู่บ่ล่ะเนี่ย อา
เดี๋ยวจ้า
ไป ไปเด็กๆเราไปต่อ เอาฝั่งนั้นก็หลายดีเนาะ อันนั้นอยู่ไสวะก้อยอยู่ไสวะ อืม ขายดีอยู่บ่จ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
วันนี้มีส้มตำนะคะ
จ้า
ส้มตำมาเองเครื่องดื่มมา
ใส่ ใส่ใส่แมสกันนำแหน่เด้อใส่แมสกันนำแหน่เด้อจ้า
โอเคจ้ะมาหันหายใจบ่ออกลูกค้าลุ่ม
จ้า
ก็แม่แบบ
จ้าๆแต่ว่าตอนเราอยู่อันนี้เราเปิดได้อยู่แต่ว่าถ้าเราอยู่กันเรากันนี่
แมนแมน พี่แห้งเฝ้าจ้ะพี่กระยานพี่มีลูกหน่อย
จ้าๆโอเค
จ้า
จ้า สวัสดีจ้า
อุ๊ยเขาเห็นกล่องเขาเห็นค่ะ
มึงคือเลิศแท้อยู่ในน้ำนั่น เนาะ
work ไหม
work work work
เขาทำให้ work ไหม สุดยอดไหม อยากได้อะไรเพิ่มเติม
สุดยอด
เดี๋ยวดึงโต๊ะได้อยู่หน้าเวทีมันมาจากคน
ของทำให้อีกใครอีกเหรอ มาแกล้งอันนั้นอีก เออ